กฎหมายบอกให้คุณสร้างได้50%ของพื้นที่จริงๆ แบบนี้คุณจะทำยังไง ติดปัญหาหรือเปล่า ถ้าเกิดซื้อไปแล้ว ถ้าซื้อไปแล้วอาจจะเป็นปัญหาได้ แต่ถ้ายังไม่ซื้อวันนี้ผมมีไอเดียมาให้คุณ คือเบื้องต้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า 1 ไร่เนี่ยประกอบไปด้วย 400 ตารางวา 400 ตารางวาเท่ากับ 1,600 ตารางเมตร สมมติว่าคุณมีที่ดินอยู่ 10 ไร่ ไร่หน้ากว้างสัก 100คูณ160 เขาบอกว่า 10 ไร่เนี่ยมีด้วยกัน 16,000 ตารางเมตร แสดงว่าคุณสร้างได้กี่ตารางเมตรฮะ 8,000 คราวนี้ถ้าเกิดที่ของคุณมันหน้ากว้างอยู่ประมาณสัก 100 ลึกด้วย 160 ด้วยระยะร่น 10 เมตร รอบตัว เพราะว่าโรงงานของคุณเนี่ยมันเกิน 1,000 ตารางเมตร ก็เท่ากับว่าคุณจะสร้างโรงงานได้ 80 คูณด้วย 140 กดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เท่ากับ 11,200 ตารางเมตร แบบนี้คุณสร้างโรงงานได้ไม่เต็มพื้นที่แน่นอน เพราะว่าเขาให้สร้างเต็มที่ได้แค่ 8,000 ตารางเมตร อันนี้เป็นตัวอย่างว่าที่ดินที่สร้างได้50%แล้วเราซื้อมาแล้วสเกลมันไม่ลงต่อการก่อสร้าง แต่บางหลังเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบนะครับ สมมติคุณมีที่ดินกว้าง 40 ลึก 70 นะครับ คุณจะสร้างประมาณ 1,000 ตารางเมตร คุณจะต้องร่น 10 เมตร ทุกๆ ด้าน เท่ากับว่าคุณสร้างได้ 20 คูณ 50 ก็เท่ากับ 1,000 ตารางเมตรพอดี กับ 40 คูณ 20 เมื่อกี้เท่ากับ 2,800 ตารางเมตร ครึ่งหนึ่งของ 2,800 คือ 1,400 แต่คุณเพิ่งจะสร้างแค่ 1,000 ตารางเมตร แบบนี้คุณก็ไม่ได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะซื้อที่ดินภายใต้ระเบียบว่าสร้างได้แค่50%ต้องเอารูปแปลงที่ดินมาดูเกี่ยวข้องกับระยะร่น และมาดูเกี่ยวข้องกับเรื่องของขนาดของตัวโรงงานที่คุณจะใช้กว้างคูณยาวหลังจากถูกระยะร่นไปแล้ว มันเกิน 50% หรือเปล่า ถ้าไม่เกิน 50% ไม่ส่งผลกระทบครับ